สวัสดีเช้าวันอาทิตย์วันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับวันนี้ ก็วันนี้มาลงแปลงฟักทองอีกครั้งครับ ก็วันนี้ฝนยังตกปล่อยๆอยู่ครับเนี่ย เมื่อคืนฝนก็มา ช่วงนี้ฝนตกดีครับ ฟักทองก็ ชุ่มฉ่ำได้น้ำได้ฝน ก็พลอยงามไปด้วย ก็ถือโอกาสเลยครับใส่ปุ๋ยครับเนี่ย ใส่ปุ๋ย ก็ครบรอบแล้วจริงๆก็ยังไม่ถึงนะครับแต่ว่าวันนี้ฝนตกเราต้องรีบใส่ เราต้องเพราะมันจะน้ำมันเป็นตัวละลาย ตัวละลายปุ๋ย ให้ไปให้รากเขาได้ดูดง่าย ถ้าเราไปใส่ตอนที่ไม่มีน้ำหรือตอนแห้งๆนี่ก็ ก็ไม่มีประโยชน์ครับมันจะระเหยทิ้ง นี่ก็ถือโอกาสใส่ปุ๋ยซะเลยครับเนี่ย เป็นรอบที่ รอบที่สี่แล้วครับเนี่ย ตั้งแต่ปลูกมา อันนี้ไม่ไม่นับรวมรองก้นหลุมนะครับ ก็ใส่อาทิตย์ละครั้ง ก็มันอาจจะสิบวันใส่เจ็ดวันใส่ก็ยังมันก็ยังไม่เป๊ะขนาดนั้นครับ จริงๆก็ครบรอบวันจันทร์ ก็เลื่อนมาเรื่อยฝนจะตกใกล้ๆเคียงกันผมก็เลยต้องเลื่อนครับ จะหกวันเจ็ดวันสิบวันผมก็ใส่ ต้นก็เริ่มใหญ่นี่ก็ใส่กลมไป รอบๆโคนเลยครับนี่รากก็มาไกลเลยเนี่ย แม้แต่เถาเขาก็ยังมีรากครับเนี่ย ก็ต้องใส่ไปตรง เถาด้วย นี่ครับ จะเห็นรากเขาตรงเถาเนี่ย ลมพัดมาพวกเถานี่ก็เลยถอนหมดเลยหักบ้าง เช้าก็เจอไวรัสครับ ถอนทิ้งไปห้าหกต้นแล้ว ก็อย่างที่บอกครับ ไม่มียาวิเศษเทวดาไหนร้านไหนที่โฆษณามันช่วยได้ครับ คือนี่ผมผิดพลาดเองตอนเพาะ ไม่ได้ใช้พีทมอส คือต้นกล้าเขาจะไม่แข็งแรงเลย ออกมาจะเหลือง พอมันลงหลุมนี่ กว่าจะฟื้นตัวได้นี่ก็โดน ร่างกายก็อ่อนแอไปแล้วครับ คนได้ถอนทิ้งเรื่อย ตอนนี้ต้องเอาใหม่เพราะว่าตอนหน้าแล้งผมใช้พีทมอสต้นแข็งแรงมาก ขนาดหน้าแล้งก็ยังไม่เป็นไวรัสเยอะขนาดนี้เลย อันนี้ก็คืออีกสาเหตุหนึ่ง เราต้องบำรุงให้แข็งแรงตั้งแต่อนุบาล ครับ เรามาพูดถึงเรื่องใส่ปุ๋ยครับเนี่ย นี่ก็สามสิบกว่าวันแล้วครับเนี่ยสามสี่สามสองวันละ ใกล้ครบรอบที่เขาจะออกดอกแล้ว ก็มีปุ๋ยตัวหนึ่งครับ ที่ช่วยให้เขาเร่งออกดอกได้ให้ดอกสมบูรณ์ ใครที่ประสบปัญหาที่ว่าปลูกแล้ว ดอกตัวเมียน้อยดอกตัวผู้ ไม่สมบูรณ์ ดอกตัวเมียไม่สมบูรณ์ ดอกมันช่อเล็กหรือว่า ไม่มีดอกประมาณนี้ ผมเห็นในกลุ่มฟักทองเนี่ยบางคนก็ห้าสิบหกสิบวัน ก็ยังไม่มีแต่ปกติก็ห้าสิบหกสิบแล้วครับ แต่ผมก็ใจร้อนเนาะมันไม่ออกดอกสักที ทำไมดอกตัวเมียไม่มี แต่ปกติดอกตัวผู้ต้องมาก่อนอยู่แล้วครับอันนี้ไม่ต้องไป ไปกลัวไปซีเรียสอะไรมากมาย แต่บางคนก็บอกว่าดอกตัวเมียมันน้อย ก็อยู่ที่การบำรุงครับ ก็มีเพื่อนๆถามมาครับ มีปุ๋ยสูตรหนึ่งครับแปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ นี่ช่วยได้ครับ แล้วก็พวกฉีดเร่ง เร่งดอกบำรุงดอกนี่ก็ช่วยได้ครับนี่ช่วงนี้ใส่ไปเลยครับนี่ ถ้าใครยังเริ่มปลูกเนี่ย แปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่หรือสิบห้าเสมอก็ได้ ถ้ากลัวไม่ติดดอกกลัวดอกไม่สมบูรณ์ก็ใส่ไปยี่สิบสี่ยี่สิบสี่แล้วก็ ฉีดฮอร์โมนเร่งดอกไปช่วย ตอนนี้ก็ต้นสมบูรณ์ดีครับ หลายคนเจอปัญหานี้ ปัญหาลูกไม่ติด ปัญหาเรื่องดอกดอกตัวเมียมัน ไม่ค่อยเยอะ ก็ลองเอาปุ๋ยสูตรนี้ไปใส่ดูครับ แล้วผมก็จะลองใส่ดูเหมือนกันเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยได้ใช้ตัวนี้ ที่มาบอกเป็นแนวทางเพราะว่า มีพวก ผู้มีประสบการณ์เขาทำ แล้วก็ใช้สูตรนี้ เพื่อเร่งดอก ให้ดอกเขาติด สมบูรณ์ให้มีช่อดอก ก็เพื่อนๆก็ลอง ไปปรับปรุงใช้ดูครับ ฮอร์โมนตัวไหนใช้ เร่งดอกก็ลองใช้ดู ได้ผลยังไงก็ มาอัปเดตให้ กันฟังบ้างครับ นี่เป็นอีกวันครับที่ฝนยังปล่อยๆอยู่ ฝนตกแดดออก ก็ได้ทำการขุดร่องน้ำไปเมื่อเช้านะครับเนี่ย เพราะกลัวมันจะท่วมตอนนี้เถามันยาวแล้วครับนี่ ยกร่องไว้ก็จริงครับแต่ว่า เห็นไหมเถาก็จะยาวออกมา ลงน้ำแล้วครับนี่ ตอนนี้ก็ยังไม่มีน้ำก็จริงแต่ว่า แต่ฝนก็ตกหนักแล้วน้ำแช่น้ำมันไม่ระบาย แล้วเถาเขายาวจริงๆครับนี่ เป็นวาสองวาครับ ก็เลยต้องขุด ร่องระบายน้ำนู่นตรงนู้นต่ำกว่าครับ เราไปพาไปดูครับ เป็นการแก้ปัญหา เถาเขายาวจริงๆครับเวลายาวนี่เลื้อย ผมเลยต้องจัดมันเฉียงๆหน่อย ให้มันเฉียงไปงี้ เพื่อพื้นที่จะได้เยอะ แต่ก็ช่วยได้น้อยครับเพราะลม นี่รากเขาก็ออกแล้ว แล้วถอนรากเขาก็ออกด้วย นี่ครับนี่ ถ้าเราถอนรากเขาก็จะออก นี่ก็มีความสำคัญเหมือนกันเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ครับแต่ตอนก็จะบิดอย่างเงี้ย ลมพัดนี่ครับนี่ รากก็จะขึ้นอยู่ข้างบนนี่ ลมนี่ตัวดีเลยครับ หน้าฝนนี่ ไม่ได้ช่วยอะไรเลย พัดหักไปหลายต้นแล้วครับ กระท่อมมาเกือบพังนี่ครับ ขุดร่องน้ำ แล้วตรงนี้มันต่ำกว่าเขาจะปล่อยปล่อยใส่ข้าว ตรงนู้นก็จะสูงกว่า มันจะไหลลงมาเนี่ย มันก็ทำร่องไว้ เวลาฝนตกมาเนี่ยเขาจะได้ไม่ขังตรงนั้น น้ำจะได้ไม่ขัง เราจะได้รีบระบายพูดง่ายๆครับ ถึงฟักทองเขาจะอยู่ กลางร่องจริงๆก็ ต้องรีบระบาย ฟักทองเขาจะได้ไม่เน่าเพราะนั้น หน้าแล้งเนี่ยผมทำร่องมันเล็กๆแล้วมัน เลื้อยยาวไปกลางร่องนี้นี่ ฝนตกมาตอนนั้นท่วมครับ มันก็ขังไม่ได้ท่วมครับมันมันขังกลางร่องเนี่ย เราทำให้ฟักทอง เยอะขนาดนั้น เน่าไปเยอะเลยเสียหายผลผลิต นี่ก็เลยยกร่องกว้าง แล้วก็ทำที่ระบายน้ำ เพื่อแก้ปัญหาเบื้องต้นไปก่อน เพราะผมยังไม่มีที่ทำกิน <laughs> จริงๆก็มีอยู่ครับ หมายถึงว่ายังไม่มีที่ที่มัน เป็นที่ไร่ที่ สวน คือพูดง่ายที่โขงที่ที่โคกที่สูงๆนะครับ นี่เป็นที่นาครับนี่ ก็พอดีใจมันรักก็เลยอยากปลูก ก็เลย แบ่งน้ำปลูกแล้วก็ แบ่งปลูกข้าวด้วย ถ้ามีที่เหมือนเป็น เป็นที่ไร่อย่างนี้ มันก็จะได้ไม่ต้องยากครับน้ำก็จะไม่ขัง ไม่ต้องมายกล่อง ให้มันยากขนาดนี้ นี่ต้องเตรียมการ ต้องเตรียมพร้อมให้ดี ก็ให้พยายามทำให้ดีนะครับ หักไปแล้วเนี่ย อีลมตัวดีนี่นะครับไม่ได้ช่วยอะไรนะครับชีวิตนี่ วันมันพัดอยู่อย่างเดียว ก็เขียวดีครับนี่ ปลูกจะชิดกันหน่อยหน้าฝนจริงๆหน้าฝน <coughs> ผมเห็นเพื่อนคนหนึ่งก็บอกว่าไม่ต้องปลูกชิดครับ หน้าแล้งให้ปลูกห่างก็ถูกจริงครับ หน้าฝนนี่เพราะว่าเขาได้รับน้ำฝนแล้ว พร้อมปุ๋ยด้วยนี่จะใหญ่ เห็นไหม นี่ปลูกห่างเม็ดนึงนะครับนี่ ดูไม่ออกเลยพุ่มไหนเป็นพุ่มไหน งามเกิน จริงๆต้องปลูกห่างประมาณ สองเมตร สองคูณห้าได้เลยครับเนี่ย สองคูณห้าเมตรหมายถึงระหว่างต้นเนี่ยสอง เมตรแล้วก็ระหว่างร่องในห้าเมตรพอดีหน้าฝน หน้าแล้งนี่ขยับเข้ามาได้ เพราะหน้าแล้งนี่ เราไม่ได้อาศัยน้ำจากเทวดา เราอาศัยน้ำแค่น้ำบาดาลสูบใส่ ความงามก็ยังไม่เท่าหน้าฝนนะครับนี่ จริงๆทั้งปุ๋ยทั้งฝนนี่ช่วยได้เยอะเลยครับนี่ ก็ได้ฉีดยาพวกกันเชื้อลงเชื้อราไปเรียบร้อยก็ยังไม่มีอาการครับทุกวันนี้ มีอย่างเดียวคือไวรัส ตัวร้ายเลยตัวนี้ พวกเชื้อรานี่ยังว่ารักษาหายนะครับนี่ ไวรัสนี่เดินเจอทุกวันครับ นี่ยังไม่ได้ทำค้างถั่วเลยวันนี้ น่าเจอตัวหนึ่งแล้วครับเนี่ย ไวรัส จะเป็นโคนใบครับนี่ เหลืองเนี่ยใช่เลยนี่ ไวรัส ลาน้ำค้างโอ้ยไม่ใช่ไวรัสโอ้พูดผิดครับขอไปลาน้ำค้างครับนี่ลาน้ำค้าง ย้ำนะครับนี่คือลาน้ำค้าง ไม่ใช่ไวรัส พูดไวรัสเลยหลงเลยครับเนี่ย ก็โอเคครับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจผมจะพยายาม นำความรู้ศึกษา ความรู้นำความรู้จำประสบการณ์จาก ผู้ที่เขารู้จริงมาบอกประสบการณ์ผม เพื่อให้ทุกคนได้ เรียนรู้เป็นแนวทาง เพื่อจะได้ประสบประสบความสำเร็จในแนวทางเกษตรกรรมเกษตรกรครับขอบคุณครับ